ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ กับนี่เลย Beauty นะครับ Newbie นะ หัวใจไม่มีปลอมที่รีเมคนะครับ
ครับ
มาจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังนะครับ My ID นะครับ Is Gangnam Beauty นะ บอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นไทยนะครับ ก็ได้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มวินเมธวินนะครับ ประกบคู่สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับ แล้วก็ยังมีนักแสดงนะครับร่วมแสดงมีทั้งสาวเจนลมิดา แล้วก็หนุ่มเกสพลนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ถ่ายทำตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว จนหลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้รู้ได้ไหมล่าสุดนะอย่างที่เราบอกไปนะครับ
อืม
สิ้นสุดการรอคอยเพราะเมื่อวานนี้นะทาง GMMTV ก็ได้ปล่อย teaser แรกของซีรีส์ดังกล่าวออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันหมดเลยว่าเรื่องนี้นะเคมีของหนุ่มวินกับสาวใบเฟิร์นดีมากนะคุณผู้ชมเป็นเคมีสาธารณะทั้งหล่อแล้วก็ทั้งสวยนะครับส่วนพระรองนะครับอย่างหนุ่มเกสพลเนี่ยเขาออร่าแรงแบบว่าไม่จมไม่หายคุณผู้ชม
อ๋อ
แล้วก็สาวเจนลมิดาออกมาบอกเลยว่าลุคนี้สวยมาก บอกเลยว่าเรื่องนี้มีแต่คนสวยคนหล่อแล้วก็คนเก่งนะครับ
อืม
บอกเลยว่าต้องดูนะครับทำเอาแฟนคลับนะครับกรี๊ดกันหนักมากนะครับจนเกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นแฮชแท็กนะครับ Beauty Newbie นะครับมาแรงติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งกันไปเลย
อื ม
สำหรับแฟนๆนะครับที่รอดูนะครับซีรีส์เรื่องดังกล่าวนะครับ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลานะครับ2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็เวลานะครับ4ทุ่มครึ่งนะครับทางวิวนะ เริ่มตอนแรก 19 กุมภาพันธ์นี้ก็แสดงว่ามารับไม้ต่อจากแอปกำนนกุล
อ่า
รักด้วยใจเธอนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวดีๆของหนุ่มวินก็ยังมีนะครับเพราะล่าสุดหนุ่มวินยังเป็นดาราชายไทยคนแรกที่สามารถคว้ารางวัล AFA นะครับ Rising Star Award จากเวทีประกาศรางวัลระดับเอเชีย Asian Film Award Academy ครั้งที่ 17 ซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 10 มีนาคมที่ฮ่องกง
อ่า
โอ้ย เรียกว่าหนุ่มคนนี้ก็ทั้งหล่อทั้งเก่งนะครับ ทางดาราเดลี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกันด้วยนะ ส่วนแฟนๆซีรีส์เรื่องนี้ก็ห้ามพลาดนะ ปักหมุดรอกันได้ 19 กุมภาพันธ์นี้ที่ช่อง GMM TV ครับ
ครับ
ดูสิโปสเตอร์ออกมาก็คือสวยมาก นี่
แล้วใน teaser น่าดูมากนะเอาจริงๆเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยตายแล้ว เออชอบมากนะบอกเลยนะน้องพูดประมาณว่าแบบฉันอุตส่าห์สวยแบบธรรมชาติแต่เธอมาใช้ทางลัดของศัลยกรรมเหรอเออคือแบบแรง <laughs> ส่วนน้องมินก็บอกว่าอะไรแบบว่าก็ไม่อยากให้เธอกลับไปเหมือนแบบไปโดนเหมือนครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ นอนนางเอกโดนบูลลี่ใช่มีปลาขงอะไรปลาเนอนน่าสงสารแต่ก็น่าดูแต่ก็ยังไงล่ะ จุดจบก็น่าจะแบบ
นี่หนุ่ม
happy ending แน่นอนใช่
อันนี้ก็เป็นหนุ่มเกสพล
เออเคมีเขาได้ด้วยนะคู่เนี้ยเออ
โอ้ยต้องรอติดตามอยากดูแล้วอีกไม่นานเกินรออีกประมาณ
อยากดูแล้ว
14 วัน 13 วัน
เออ 14 วันประมาณนี้นะคะ ก็
Okay.
เตรียมตัวเตรียมใจกันได้บอกเลยว่าสนุกแน่ ต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบโหใครหลาย ๆ คนรอคอยมาก ๆ จริง ๆ นะคะ แม่รอแล้วใช่ไหมเรื่องนี้
Okay.
ชอบมากชอบตั้งแต่เขาเปิดโผกันมาแล้วบอกว่าคู่นี้เป็นเคมีที่ทุกคนรอคอยเช่นกัน
อืมอืมอืม เออเออ